อันนี้ออเดิร์ฟค่ะ เดี๋ยวแม่ไม่อยู่บ้าน ก็เลยให้กินไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหิวเพราะว่ากลับดึก สองทุ่มกว่าหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ก็เลยต้องให้หมากินก่อน แม่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องผิวหนังหลบฝนเท่าไหร่นะเนี่ยบอกตรงๆ อืมมันมีเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะเนี่ยเนี่ยหลายจุดด้วยนะเนี่ย หลายจุดเลยเนี่ย อืม เนี่ย เนี่ย อืม เนี่ยเนี่ยแม่ไม่ค่อยมั่นใจนะเนี่ย อืม อืม จะทนไหวไหม แม่จะทนไหวไหมเดือนหนึ่งเนี่ยสงสัยอยู่ เดี๋ยว คือมันผิดสังเกตไง แล้วนี่หมอไม่ให้แม่ทายาอะไรเลยให้กินมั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 นเหมือนมันไม่ใช่อ่ะ ไอเชื้อราน่ะไม่ใช่แต่แม่อ้อมไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเป็นสะเก็ดแผลเนี่ย อืม แต่ก็สองสามจุดนะคะ ก็สองสามจุด ฝนเห็นแม่ไม่อยู่บ้านนะลูก ฝน กล้องก็ขยันมัวจัง ฝน แม่ไม่อยู่บ้านเฝ้าบ้านนะลูกเดี๋ยวแม่ออกไปพาน้องไปหาหมอก่อน เข้าใจไหม กินเสร็จแล้วว่าไม่สนใจแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวก็นอนอยู่อย่างนี้ละค่ะพัดลมแม่เปิดพัดลมไว้ให้ เดี๋ยวนี้ข้างหลังบ้านไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่เพราะว่าของมันไม่รก ได้ยินไหมเนี่ยแม่บอกให้ฝนเฝ้าบ้านนะลูก ฮะ เดี๋ยวแม่จะพาแฟนต้าก๋วยเจ๋งแล้วก็หมูหวานไปโรงพยาบาลค่ะ ก็คือหมูหวานเนี่ยฟันยาวแฟนต้าฟันยาวเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูฟันนะคะ ก็ก๋วยเจ๋งไปตรวจหูทีเนี้ยก่อนจะไปเนี่ยก็ต้อง ให้อาหารก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะเขาจะหิวกัน เพราะว่าแม่อ้อมเวลาจะไปไหนเนี่ยก็ต้องเลือกเลือกเวลาค่ะว่ามันเป็นเวลายังไงคือต้องไปเวลาแบบที่ที่มันไม่มี ไม่ไม่ได้กระทบกระเทือนในการกินของบรรดาคุณคุณเขาอะค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหานี่เสร็จให้น้องเสร็จก็ต้องไปให้พี่ชายก่อนที่แม่จะออกจากบ้านไปแล้วกลับมาก็ เพราะว่าหมอนัดไว้ทุ่มหนึ่งก็กลับมาก็ประมาณ ประมาณ สองทุ่มกว่าเขาก็จะหิวกัน เดี๋ยวแม่อ้อมให้ดูฟันหมูหวานนะคะว่าฟันหมูหวานยาวยังไง แม่อ้อมถึงต้องพาหมูหวานไปตัดฟัน หวานมา หวานเลยมาดิ มาลูกมาให้แม่ดูฟันก่อนค่ะ นะคะดูฟันก่อนนะคะดูฟันหวานๆก่อนนะคะดูฟันหวานๆก่อนค่ะอืม นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยอ๋อ ไม่เห็นแน่เลยเดี๋ยวแม่อ้อมต้อง นี่ค่ะ คือนางฟันยาวแม่อ้อมต้องพานางไปตัด ทุกเดือน นี่ก็ ก็เลยกำหนดมาเยอะ ถ้าปล่อยนานๆมันจะขึ้นไปถึงจมูก แล้วมันจะกินลำบาก นี่ก็กินลำบากนะ แต่นางก็ยังกินเก่งอยู่ ก็เจ๋งเนี่ย ก็คือมีปัญหาเรื่องหู เดี๋ยวแม่พาไปตรวจหูค่ะ ก็ ต้องให้ <laughs> ต้องให้กินไปรองท้องไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่ เพราะว่าบางทีเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง อันนี้เวลาจะไปทีต้องนัดหมอล่วงหน้านะคะ บางทีก็เป็นอาทิตย์เลยอะ คือนัดถ้าเกิดว่าเวลามันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกเวลาเอา แฟนต้าก็ฟันชนกัน แม่อ้อมจะจับต้าก็จับยากมาก เพราะว่าต้าเนี่ยจะดิ้นเก่ง จะไม่ค่อยให้จับเหมือนหมูหวาน ก็คือฟันชนกัน ถ้าเกิด คือมันชนกันใช่ไหมคะ มันชนกันลักษณะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันไม่ได้สบกันแบบนี้ พอชนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอมันยาวยาวออกไปยาวไปเขาก็จะกินไม่ได้ ตาก็ต้องตัดทุกเดือนเหมือนกัน ไม่งั้นมีปัญหา ยิ่งตานี่มีปัญหาเยอะกว่าใครก็เพื่อนเลย ไอ้เรื่องฟันเขาเนี่ย แล้วก็ถ้าเวลาเป็นขึ้นมาข้าวปลาก็ไม่กิน เดือดร้อนแม่อีก เสียตังค์เยอะ อะ มา ให้แม่จับดูสิ จับได้ไหม แม่ไม่สามารถจะจับฟันต้าให้ดูได้ <laughs> คนเดียว เพราะว่าต้านี่ต้องจับทั้งดิ้นทั้งต้องแหวก สารพัด ไม่งั้นจับไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็ต้องไปให้พี่ชายให้ข้าวพี่ชายเขาก่อนที่แม่จะออกไปข้างนอกอีก ตะกร้าสองเป้หนึ่งค่ะ เป้เนี่ยไว้ใส่ก๋วยเจ๋ง เพราะว่าก๋วยเจ๋งมันสุดแสบ แม่อ้อมต้องใส่มันไว้ในนั้น ส่วนต้ากับหวานอยู่ในนี้ ต้านี่เวลาไปถึงต้องนั่งบนตักอย่างเดียวเลย ไม่ ไม่อยู่ในตะกร้าค่ะ